แล้วมาแจกคนอาจจะแบบเขาเรียกอะไรดึงคนเข้ามาได้ผมอยากทำ YouTube ไง แล้วก็ได้ช่วยแบบ ผมอายุจะแบบ อะไรวะจะขึ้นมหาลัยจะแบบว่า พูดไงดีวะโอ๊ยเชี่ย <laughs> มีสมาธิ ผมก็อายุระดับหนึ่งแล้วแต่ว่า มันก็ใกล้แบบจุดที่ผมต้องไปอยู่ด้วยตัวเองแล้วตอนนี้ผมอยู่กับพ่อแม่อยู่ไง ผมแบบอยากจะมีงานอยากจะมีเงินก่อน มันน่าเศร้านะแบบว่าเลื่อน TikTok เลื่อน Facebook สมัยเนี้ยเจอเด็กอายุสิบหกสิบแปดอะไม่รู้มันทำเหี้ยอะไรนะเงินเป็นล้านๆอะ กูเหี้ยทำอะไรวะอยู่บ้านเล่นเกมน่าเศร้า แต่ก็ ถ้าจะเศร้าอย่างเดียวมันไม่ทำอะไรมันก็ช่วยไม่ได้ ถ้าอยู่อย่างนั้นไปก็ต้องเปลี่ยนวิธี อย่างน้อย ไม่รู้ว่าผมอยากจะลองขายของนะแต่เงินทุนผมไม่มีไงผมนึกอยู่แล้วว่าเออเหี้ยอย่างน้อยที่บ้านกูอะมีคอมเครื่องนึง กูว่าเออ เล่น live stream ตอนนี้ผมยังตั้ง donate ไม่เป็นเลยเดี๋ยวสักพักผมลองตั้ง donate อาจจะหาคนที่สอนเป็นสักคน ที่กูกวนสมาธิก็ไม่เนี่ยกูพูดไปเรื่อยเลย โทษนะครับ